กลับสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องช่างค่ะ วันนี้นะคะน้องเอ๋อยู่ที่อำเภอเลาขวัญนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ พามาชมนะคะ ที่นั่งนะคะสำหรับแบบไว้พักผ่อนนะคะสำหรับใครที่มีบ้านใหญ่ๆและอยากจะได้ที่นั่ง ไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะคะ หรือว่าเราอยู่ในสวนนะซื้อไปตกแต่งบ้านให้มีความสวยงามมากขึ้นนะคะ ก็พามาชมเลยค่ะที่นี่เลย สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะวันนี้นะคะเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการอัปเดตอะไรบ้าง
วันนี้ก็จะมีเป็นศาลานะครับวางไว้ในสวนวางไว้ตามรีสอร์ทนะครับสวยๆนะครับ
สวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับแบบนี้เลย
ที่สำคัญท่านผู้ชมค่ะมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่นะคะเมตรเจ็ดสิบนะคะลึกอยู่ที่สองเมตรนะคะ เรามาชมทางด้านนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ
ครับ
โครงนะคะเป็นโครงเหล็กนะคะนี่เป็นเหล็กดำนะท่านผู้ชมค่ะ
หนาอย่างนี้เลยฮะเหล็กหนานะไม่ได้หนาหนาเลยนะ
อ่า โครงหลังคาเป็นเหล็กดำนะคะแล้วก็ทาสีเอ่อเขาเรียกว่าสีอันนี้ทาแบบเหล็กกัลวาไนซ์ทาทาสีแบบว่ากันสนิมไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอันนี้ก็คือเหล็กแป๊บ
ครับ
อ่าแล้วก็มีที่นั่งด้วย
ครับ
อย่างนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะจ่า
ราคาอยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาท
มีสดแล้วก็มีผ่อนได้ไหมคะ
มีสดแล้วก็มีผ่อนครับ
อุ้ยจ่าสองหมื่นห้าผ่อนยังไงอะ
ผ่อน ฮะ มาคุยกัน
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 โอ้โห ถือว่าคุ้มค่ามากท่านผู้ชมใครอยากได้ที่นั่งสามารถผ่อนได้ด้วยนะคะ
ผ่อนได้ด้วยแล้วส่วนตัวนี้เลือกเลือกสีได้
เนี่ยนั่งแบบเนี้ยนะ
เหมือนกันใช่ครับเลือกสีได้
นี่พื้นพื้นนั่งท่านผู้ชม
ครับ
สีนี่เราสามารถเลือกได้ไหมคะ
เลือกเลือกได้เลือกได้เพราะสีอ่าตัวสีหลังหลังคาเหมือนกันสามารถเลือกได้
เลือกได้เหมือนกันหลังคาก็จะเป็น
ใช่ครับ
snap lock นะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็มีอ่าเขาเรียกว่าโฟมเนาะ
ใช่ครับ ครับ
หนาถึงสองนิ้วด้วยกันหลังคาให้ความเย็นมากขึ้นนะคะส่วนด้านล่างท้องก็จะเป็นสีฟ้าเลยนะคะสวยๆแบบนี้ถ้าหนูต้องการแบบสมมติหนูสูงสูงสองเมตรหนูต้องการแบบยกพื้นสูงกว่านี้ได้ไหมจ๋าเพราะว่าบางครั้งมันเตี้ยไปอย่างเงี้ยจะติดหัวหนูอะ
ครับ ครับ เอาได้ <laughs> ได้ก็ได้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 ครับได้
ได้เหมือนกัน เพิ่มราคาไหมคะจ๋า
เพิ่ม ตัวนี้ต้องเพิ่มบ้างนิดหน่อย
นิดหน่อยนะคะ
ครับนิดหน่อยนิดหน่อยไม่ไม่เยอะครับไม่เยอะมาคุยกันครับขอให้ขอให้ต้องการ แล้วอยากได้จริงๆ
แล้วอย่างหลังนี้ล่ะคะราคายังไงบ้างคะจ๋า
ครับ อย่างหลังนี้ เรายังไม่ได้ติดตั้งเรายังไม่ได้ติดตั้งตั้งตรงนั้นครับยังยังไม่ยังไม่ติดตั้งเก้าอี้นะครับ
ค่ะ
แต่จะเป็นเหมือนกัน
เหมือนกัน
ลักษณะใช่เหมือนกัน
มีที่นั่งแต่ตรงนี้มันดีกว่านะท่านท่านผู้ชมเพราะว่าอะไรวะมีที่นั่งพิงหลังอ่ะ
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมตรงนี้เป็นที่นั่งกลางๆราคาเท่ากันนะคะแต่เหลือแค่โต๊ะกลางยังไม่ติดตั้งนะคะนี่เลยบ้าน
ครับราคาเท่ากัน ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
นวัตกรรมนะคะสุดล้ำ
ครับ
โดยโครงการบ้านไร่จ่าชาญใครสนใจนะติดต่อศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ ห้านะคะ
ครับ
หนูถามหน่อยเรื่องการส่งยังไงคิดระยะทางเท่าไหร่คะ
การส่งคิดระยะทางอยู่ที่อยู่ที่อ่าถ้าถ้าถ้าเป็นตัวนี้นะครับคิดระยะระยะทางอยู่ที่อ่า กิโลเมตรละสามสิบบาท
ไม่ได้ส่งฟรีนะท่านผู้ชม
ไม่ได้ส่งฟรีเพราะว่ามันราคามันนั่นครับ
ถูกแล้วนะคะ
ใช่ครับราคามันถูก
ส่วนหลังนั้นหนูเห็นแบบสวยเหมือนกันนะคะเป็นลายแบบว่าเป็นผนังไอซ์วอลนะคะลายเหมือนหินน่ะใช่ไหมคะจ่า
ครับ ใช่ครับ
สวยๆนะเหมือน loft
ครับ
อ่าแต่งตกแต่งเหมือน loft เลยนะคะหลังเนี้ยมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะจ่า
ก็จะมีโปรโมชั่นนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ฟรีแอร์
ค่ะ
อันนี้แถมแอร์ด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็จะส่งส่งร้อยกิโล นะฮะฟรี
ฟรี
ครับรับประกันหกเดือนเหมือนกัน
นะคะ รับประกันหกเดือนเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมมีขนาดสามคูณหกนะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรับประกันรั่วซึมหกนะคะหกเดือนนะของแถมเครื่องน้ำอุ่นแล้วก็มีแอร์ด้วยค่ะ
มีแอร์ครับแถมแอร์
แล้วก็ส่งฟรีอีกหนึ่งร้อยกิโลนะคะส่วนกิโลต่อไปเนี่ยคิดสามสิบบาทต่อกิโลเมตรหลังคานะคะเป็นทรง
ครับ
นอร์ดิกนะคะทรงจั่วนะคะเป็น
ครับ
snap lock นะคะท่านผู้ชมนี่สีสีสามารถเลือกได้ไหมคะ
เลือกได้เหมือนกันครับ
ด้านนอกด้านในภายในเลือกได้หมดเลย
ใช่ครับเลือกได้ครับเลือกได้
นี่มียิงแบบว่าแผ่นเก็บด้วยฮะลอยด้วยท่านผู้ชมค่ะส่วนตรงนี้โอ้ใหญ่มากเลย
เด็กนะเด็กหนาๆเลยครับหนาๆอย่างนี้เลยครับมองเห็นอย่างนี้เลย
หนูว่านะถือว่าหลังเนี้ยคุ้มค่านะ
ครับ
ไม่ถึงสองแสนแต่ได้เหล็กที่หนานะคะมีการรับประกัน
ครับ ครับ
และที่สำคัญซื้อกับจ่าไม่ต้องกลัวด้วยเรื่องเรื่องการหนีกลัวการไม่ได้บ้านเพราะว่าชื่อจ่านี่ค้ำคออยู่แล้ว
ครับ ครับ
<laughs> นะคะเรื่องเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องการหนีไม่ต้องกลัวเลยนะคะนี่สีสวยแบบนี้ก็สามารถเลือกได้
ครับ ครับ
หนูถามหน่อยต้องการอ่ะเราสามารถยกได้หรือว่าต้องการต้องรอผลิต
อ่าตัวนี้ต้องต้องรอผลิตครับไม่เกินสิบห้าวัน
สิบห้าวันได้ของจริงมากจ่ายโม้นะ
ครับ จริงครับจริงครับ
สิบห้าวันคนแบบว่าแล้ววิธีการจ่ายอ่ะจ่ายยังไงคะ
ก็ถ้าถ้าเป็นหลังนี้นะครับก็แบ่งแบ่งชำระจ่ายจ่ายที่จ่ายจ่ายของผมเนี่ยประมาณอ่าสองหมื่นนะครับแล้วที่เหลือไปจ่ายที่ หน้างาน
โหวางเงินไว้ สองหมื่น บาทนะคะด้านในเนี่ยก็จะมีระเบียงเทเลด้านหน้านะคะพร้อมกับด้านในเจ้าจ่าหนูถามหน่อยมีห้องน้ำไหมข้างในเนี้ย
ครับ มีครับมีครับอันนี้อันนี้เราเรายังไม่ติดตั้งเพราะอันนี้เป็นเป็นหลังใหญ่เวลาเวลาขนส่งมันค่อนข้างเราจะไปติดตั้งที่หน้างาน
แต่เรายังไม่ติดตั้ง ค่ะ
ครับ
นี่ท่านผู้ชมก็ตอนนี้ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอยากจะให้ดูว่าภายในเนี่ยเขาใช้เป็นเหล็กกาวไนท์นะ
เหล็กเนี่ย ครับ
นะเหล็กกาวไนท์แล้วทาสีเป็นสีดำนะคะนี่เก็บหมดเลยนะเก็บสีเก็บอะไรหมดแล้วมีการถักนะระยะก็ประมาณสัก
ครับ
หกสิบป่ะ
ครับประมาณประมาณ
ประมาณนั้นเนาะนะนี่ท่านผู้ชมเราก็ยังไม่ได้กั้นห้องน้ำห้องน้ำนี่จ่าหนูถามหน่อยเป็นลักษณะแนวยาวไปหรือว่าเป็นลักษณะกั้นห้องเป็นอย่างเงี้ยคะ
ครับ ถ้าลูกค้าต้องการแนวยาวก็ได้แต่ว่าขอให้บอกเราก่อนนะครับขอให้บอกเราก่อนว่าต้องการแนวยาวหรือแนวขวางบอกได้ครับครับไปช่วยกันออกแบบได้
มาช่วยกันออกแบบได้นะคะแต่หลังนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์หนูถามหน่อยเนี่ยจ่าเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
มาลงหน้างานอันนี้เราเพิ่งทำสดๆร้อนๆเลยเหรอคะ
ครับ ครับใช่ครับ
เพิ่งทำสดร้อนๆเลยเราคิดคิดไอเดียไงบ้างในการแบบว่าเรามาทำแบบบ้านน็อกดาวน์ผนังเย็นในสวอคะ
ครับ คือนะครับพื้นที่ที่เมืองกาญอากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับพื้นที่พื้นที่เมืองกาญอากาศค่อนข้างจะร้อนก็เอ๊ะทำไงมันจะเราถึงมีตัวประหยัดพลังงานได้ไหมนะครับประหยัดองค์ประหยัดแอร์มีไหมนะครับ ครับ
หลังนี้อะค่ะ
ครับ
หลังนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะจ่า
หลังไหน
หลังนี้ แสนสองห้าแสนสองห้าพันบาทนะคะเดี๋ยวหนูบอกเดี๋ยวจ่างงไงเพราะว่าบางครั้งรายละเอียดบ้านมันเยอะมากนะท่านผู้ชมนะต้องขออภัยด้วยนะแล้วหลังนี้เราจะมาสรุปกันอยู่ที่
ครับ ครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะคะรายละเอียดของแถมเดี๋ยวโทรหาจ่าว่ามีอะไรบ้างแต่เรื่องผ่อนมีผ่อนได้อยู่แล้วซื้อกระจ่าเนี่ยมีผ่อนได้อยู่แล้วนะคะไม่ต้องกลัวนะส่วนหลังนี้นะคะเป็นหลังที่
ครับ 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 ครับ
signature เลยอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
หลังนี้ขายดีหลังนี้ยอดขายดี
และที่สำคัญทุกๆหลังไม่ว่าจะเป็น แปดหมื่นเก้าพัน ก็มีห้องน้ำ
ครับ
หนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำถ้าใครสนใจสามารถโทรหาจ่าได้ที่เบอร์อะไรคะ
ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ ห้า
แล้วก็หลังนี้นะคะหลังนี้หนูหนูขออนุญาตเปิดเปิดบิลสักนิดนึงเปิดโพยสักนิดนึงเพราะว่ารายละเอียดเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับหลังนี้ก็ถูกมากท่านผู้ชมสามคูณสี่ขนาดราคาอยู่ที่
ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น
ครับ
มีห้องน้ำเหมือนกัน
มีห้องน้ำเหมือนกันอันนี้ถูกนะ
จ่าหนูขอสโลแกนหน่อยว่าทำไมคนดูคลิปเนี่ยของบูมเอ๋รีวิวบ้านเนี่ยเขาถึงต้องมาซื้อบ้านน็อคดาวน์กับเรา
อันนี้ ครับ ครับโอ้โหสโลแกนใช่ไหมหนึ่ง ถูกและดีนะครับถูกและดีมีสดได้ผ่อนได้
สดได้ผ่อนได้ต้องจ่าชาญนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะจ่านะพามาอัปเดตนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เพื่อให้กับ เอฟ ซี มีทางเลือกนะคะในการหาจัดซื้อบ้านน็อคดาวน์นอกจากซื้อที่ดินแล้วก็
ครับ อ่า ส่งทั่วไทยเหมือนกัน
ส่งทั่วไทยเหมือนกันนะคิดตามระยะทางค่ะ
ครับ คิดตามระยะทางครับ
<laughs> วันนี้ต้องขอขอบคุณจ่ามากเลยนะน้องเอ๋ต้องกับจ่าต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากๆค่ะจ่า
ครับ ครับ